เศษร้อยสิบสอง พิเศษร้อยสิบสองนะ ก็ว่ากันต่อ ภิกษุณี พระผู้หญิงอ่ะ ภิกษุณีก็ ไล่มารออกไปเพราะมารจะประสงค์ให้ภิกษุณีเคลื่อนจากสมาธิ นะ ให้เคลื่อนจากสมาธิที่ท่านตั้งใจจะลดเลิกละ จะดับนิวรณ์ห้า นะจะหมดทุกข์เนี่ย ก็ชักชวนให้มาบรรเลงบรรเลงใน รูปรสกลิ่นสัมผัส ท่านก็บอกก็รู้ว่าไอ้นี่มารไอ้จิตที่จะไป จะกลับไปมีแฟนไป ไปติดในรูปรสกลิ่นสัมผัสไปติดไปยึดไปผูกพันอีกนะ ก็ รู้เท่าทัน ก็มารก็หายไป ก็คือจิตของท่านเองจิตของท่านที่อยากแวบไปที่จะ คือคือไม่ใช่แวบเมื่อกี้เอ๊ะคือจะเปรียบเทียบอะ เอ๊ะระหว่างที่เราไปติดในรูปรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือไปติดสิ่งเราไปติดติดคือติดที่ของชอบ ไม่ว่าจะความคิด หรือไปเสพ นะในรูปรสกลิ่นสัมผัสนั่นนะ ไปติด แล้วก็ไปยึดทิฏฐิ นะก็ไปผูกพันอยู่สองตัวเนี่ย มันเป็นต้นเหตุให้เราทุกข์นะ ก็เลย รู้เท่าทันว่า ไอ้สิ่งแบบนี้มันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เราดับมันได้ คราวที่แล้วก็พูดถึงตัวอย่างที่ร้อย ที่ห้าหน้าร้อยหกสิบหก เอ้ยหน้าสองร้อยยี่สิบสองข้อร้อยหกสิบหกพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้านะของมหาจุฬา คราวที่แล้วฝนตกนะก็พูดได้ไม่ ไม่จบ นะก็ ทวนใหม่กันแล้วกัน พระอุบลวรรณาภิกษุณี ก็ ครองอัตตลาวาสกถือบาตรและจีวร แล้วไปบิณฑบาต แล้วก็ไปยืนสงบนิ่งอยู่ต้นสาละ ฉันเสร็จแล้วก็ไปยืนต้นสาละซึ่งมีดอกสะพรั่ง ต้นหนึ่งลำดับนั้นมารผู้มีบาปก็ เข้าไปหาประสงค์ให้ ให้พระอุบลวรรณาเถรีเนี่ย เกิดความกลัวผลขนพองสยองเกล้า ไอ้ความกลัวขนพองสยองเกล้าก็คือทำให้จิตใจท่านตกต่ำอะนะตกต่ำไปติด ยึดผูกพันอีก ในรูปรสกลิ่นสัมผัสอะไรแล้วแต่ ภิกษุก็บอกเอ๊ะไอ้จิตตัวเนี้ยมันจิตมารเนี่ยผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของผู้ประมาท คือมันจะทำไม่สำเร็จ ไอ้จิตที่จะทำไม่สำเร็จเนี่ย มันเป็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะอัจฉตังหรือพหิทาอัจฉตังคือ ในใจเราเอง แล้วก็พหิทาคือภายนอกภายนอกคือ ไอ้สิ่งที่เราไปติดเนี่ยแต่ไม่ใช่ภายนอกคือในกอในขอ คนสวยคนรวยเขาไม่ใช่มารเขาก็เป็นเขาอย่างนั้นแหละ แต่ใจเราต่างหาก ไปยึดเขาเอง เอาเป็นตัวเป็นตนของเราเอง ตัวตนของความไปติดไปยึดไปผูกพันนั่นแหละ นี่คือมาร นะ ก็คือใจเราเองนั่นแหละที่ไปติดไอ้สิ่งข้างนอกอะ นั่นแหละมาร นะ พอเรารู้เท่าทันมัน มันก็หายไปจากใจของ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 คนที่รู้ มารก็ไม่มี ก็สมาธิก็มั่นคง นะมันไม่เกี่ยวกับจะไปนั่งหลับตายุบหนอพองหนอเข้าหนอออกหนอเลยมันไม่ไม่สัมพันธ์กันเลยเห็นไหม ครับเธอสังเกตดูสิ ตัวอย่างสมาธิที่ตัวอย่างทุกตัวอย่างที่เอามามันไม่ มันเน้นที่ไปที่จุดที่เราไปติดยึดผูกพันให้มั่นคงไม่ให้มันมี นะ ทีนี้พอบอกว่า ท่านเข้าไปใกล้ต้นสาละซึ่งมีดอกบานสะพรั่ง ยืนอยู่แต่ผู้เดียว อันหนึ่งผิวพรรณของท่านก็ไม่เป็นสองรองใคร ท่านไม่กลัวความ ท่านไม่กลัวไอ้พวกสามหาวนักเลงเจ้าชู้หรือนะ เดี๋ยวนักเลงเจ้าชู้ก็มานั่นนะ เกิดความให้ให้ความแบบวิตกกังวลน่ะนะ ก็เลยว่ามีความคิดว่าไอ้นี่มารนี่ นะประสงค์ให้เราเกิดความกลัวขนพองสยองก้าว มารู้ตัวก็จะหายไปจากนั้นเอง โดยโดยคิด ภายใจว่า นับ นักเลง ตั้งแสนมาในที่นี้เราก็ไม่สะดุ้ง นักเลงในนี้คือ คือเหตุผลต่างๆนานาทำให้เราเนี่ยเลิกความตั้งใจ ก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังต่อให้มีนักเลงทั้งแสนแสนคนมาที่นี่เราก็ไม่สะดุ้ง แม้เพียงขนของเราก็จะไม่หวั่นไหว นะขนของเราจะไม่สะเทือนเลย แม้แต่ความจริงถ้าเป็นตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ยนะ ไอ้คนไอ้นักเลงมาแสนคนเนี่ย มันไม่ใช่ขนหวั่นไหวแล้วตัวท่านจะหวั่นไหวไปเลย อันนี้เป็นจิต เปรียบเทียบให้ฟังว่าไอ้ต่อให้นักเลงเป็นไอ้จิตที่ เหตุผลต่างๆนานามาเป็นแสนเหตุผลน่ะที่ทำให้เราเลิกความตั้งใจที่จะพ้นจากทุกข์เนี่ย เราก็ไม่สะดุ้งแม้นขนของเราเลย ไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนมาร เราแม้นผู้เดียวก็ไม่กลัวท่าน ไม่กลัวท่าน เรานี่จะหายตัวไปเข้าท้องของท่านก็ยังได้เลย <laughs> แม้จะยืนอยู่ณระหว่างดวงตาท่านก็จะไม่เห็นเรา เราเป็นผู้ชำนาญทางจิตนะผู้ชำนาญทางจิต เจริญอิทธิบาทสี่ดีแล้วฉันทะวิริยะจิตตั้งวิมังสาฉันทะคือผู้ ตั้งเป้าหมายมุ่งปรารถนา ฉันทะจิตตะจิตจดจ่อ ฉันทะจิตตะวิมังสาเอาแต่เนื้อเนื้อที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากต้นเหตุแห่งทุกข์เนี่ยนะ เนี่ยเจริญอินทรีย์อิทธิบาทดีแล้ว พ้นจากเครื่องผูกทุกจริต เครื่องผูกของมารของพวกเธอเนี่ยทำให้จิตเรา ไม่เจริญน่ะ เราไม่กลัวท่านหรอก นะ เราไม่กลัวไอ้จิตที่ทำให้บอกแวกนี้หรอก มารผู้มีบาป เป็นทุกข์เสียใจแม้มารผู้มีบาปมารคือผู้เป็นผู้เผ่าพันธุ์ของผู้ประมาทถ้าประมาทก็จะทำให้สำเร็จ นะความประมาทเนี่ยคือมาร ใครประมาทเราประมาท ใช่ไหม พอรู้ว่าอุปมานารู้จักเราก็หายไป นะ ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเป็นจิตเจตสิกรูปนิพพาน ของผู้ที่คิดนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ ห้าตัวอย่างที่หก จาราสูตร จาราภิกษุณี ก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็เหมือนเหมือนเหมือนกันน่ะก็คือหมายถึงว่าท่านไปฉันเสร็จแล้วก็ท่านจะมีอิริยาบถต่างๆนะไม่ว่าจะไปอยู่ในที่สงบพิจารณาใครควงใต้ต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่งาน ทีนี้ก็ไปพักกลางวัน ที่ต้นไม้ ต้นหนึ่งก็เหมือนกันน่ะ นะมาผู้มีบาทก็เข้ามาหาภิกษุณี คือเป็นจิตการพิจารณาของภิกษุณีของแต่ละท่านน่ะพูดง่ายๆนะท่านคิดในแนวไหนท่านคิดจะเป็นเรื่องอะไรคิดไปไหนก็ต่างคนต่างคิดนะ ใช่ไหม หาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อจะมั่นคงในจิตที่เป็นสมาธิให้ตั้งมั่น ที่จะเลิกลดละสิ่งที่ติดยึดผูกพันเธอก็หาเหตุผลก็ได้ อ้าวเธอชอบเที่ยวอย่างเงี้ย อ้าวชอบเที่ยวกลางคืน โอ้ มันจะมีอะไรเที่ยวกลางคืนคนก็เล่น ตกแตกตกแตกนี่ดูนะในอะไร ไอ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 ในอะไรขับมันจำไม่ได้แล้วระเบิด ไฟไหม้ตายเกือบหมด แล้วไปเที่ยวกลางวัน รถตกเขา อะไรต่ออะไรสารพัด แล้วก็ไปเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้ประโยชน์อะไร มีแต่เหนื่อย มันมีสาระประโยชน์ตรงไหนเนี่ย เนี่ยเราก็คิดหรือเราจะไปติด ติด เหล้าอย่างเงี้ย โอ้มันจะดีอะไร เหล้านี่เทใส่ ใส่แก้วไปหมามันยังไม่กินเลย ถ้าเราเป็นเรื่องแท้จะไปกินทำไมหมามันกินขี้ซะดีกว่า แต่ยังว่านะคนมันหาเหตุผลจะกิน บอกหมามันจะไปกินได้ยังไงมันนั่นมันหมา เราสิ เราเป็นคนเก่ง เรากินเราข้าวเราไม่กินเราเรากินยอดข้าวเลยคือเอาข้าวมาหมักหมักมันไปเป็นเหล้า คือมามันก็หาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อจะไปติดนั่นแหละ คือคนติดหาเหตุผลที่จะไปติดว่างั้นเถอะ ไอ้คนเทพก็หาเหตุผลที่ความให้ตัวเองเป็นเทพไอ้คนที่จะเป็นมารก็หาเหตุผลต่างๆที่จะเป็นมาร ธรรมดา แต่นี่ก็แล้วแต่เราเองแล้วกันจะมีเหตุผลเรื่องไหนเราเป็นฝ่ายไหน นะเป็นกองทัพมารกับกองทัพเทพนี่สู้กันตลอดเวลาเนี่ยสู้ที่ไหนสู้ในจิตวิญญาณของเรานี่แหละ ทุกวันน่ะเธอคิดดูดิเอาดีไม่เอาดีเอาดีนะเฮ้ยไม่เอาดีกว่ารักไม่รัก หาเหตุผลเอาดอกกุหลาบมารักใบฉีกไม่รักใบฉีก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าใจนะเข้าใจ ทีนี้ก็มารผู้มีบาปก็ไปหาภิกษุณีชื่อจาลา ถามจา ภิกษุณี ท่านไม่ชอบอะไรเหรอ ท่านไม่อยากไม่มีอะไรเหรออย่างนั้นนะ ภิกษุณีก็ตอบเขาก็ตอบคือก็ต้องถามตัวเองไอ้ท่านเราเราไม่ชอบอะไร อ๋อเราไม่ชอบการเกิด นะก็เปรียบเทียบเป็นมาร เราไม่ชอบความเกิดเลยมารผู้มีบาป เพราะอะไรท่านยังไม่ชอบความเกิดเล่าเหตุทำไมไม่ชอบความเกิด ผู้เกิดมาแล้วย่อมเสพกาม ใครให้ท่านยึดถือเรื่องนี้ อย่าเลยเกิดแล้วได้เสพกามนะรู้เกี่ยวสัมผัสนะโอ้โหมันเลิศแต่มันเต็นนะ มันจะล่าเริงนะ รีบเสพเลยนะเธอยังสาวอยู่เนี่ยเดี๋ยวแก่แล้วไม่ได้เสพจะเสียใจนะแก่แล้วไม่มีใครเอานะ นะเนื้อตัวเหี่ยวแรงเธอก็ไม่มีไปเสพกามไปอะไรเงี้ยอย่าเลยภิกษุณีท่านจงชอบความเกิดเถอะ เอาเกิดแล้วมันจะได้มีความชอบไม่ชอบนะ จาราเพิ่งนี้กล่าวคาถาว่าความตายย่อมมีแก่ผู้ที่เกิดเกิดมาก็ต้องแก่แล้วก็ต้องเจ็บต้องตาย ใช่ไหม ผู้ที่เกิดมาแล้วย่อมประสบทุกข์ เกิดมาแล้วก็ย่อมมีทุกข์ เหมือนอาตมาเนี่ย คิดว่าถ้าเกิดมา จะเอาอะไรอ่ะเอาสมบัติเหรอ จะรวยเหรอ จะเป็นนายกเป็นอะไรเหรอ จะเป็นใหญ่เป็นโตขนาดไหนเลยมันก็ตายเหมือนกันแหละ มันก็แก่เจ็บตาย อาตมาดูคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงเนี่ย หรือนักร้องนักแสดงก็แล้วแต่นักร้อง พอตอนเป็นดาราหนุ่มสาวก็สวยเปล่งปลั่งดีพอแก่เขาก็น่าเหี่ยวแต่แก่เข้าไปแล้วโอ้ดูไม่ได้เลย เธอดูทุกคนดูดิ เราเองก็เหมือนกัน เพราะเราอย่าเกิดดีกว่าจบอย่าไปยุ่งกับมันเลย มันมีสุขมันก็มีทุกข์ และไอ้ทุกข์เนี่ยมันมีเจ็บป่วยอีกเนี่ย สารพัด นะ พอเกิดมาแล้วย่อมประสบทุกข์คือการจองจำการฆ่าความเศร้าหมองเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ชอบการเกิด พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมเหตุที่ไม่ต้องเกิด เราตั้งอยู่ในสัจจะเพื่อละทุกข์ทั้งปวง สัตว์เหล่าใดเข้าถึงรูปภพและลงอยู่ในอรูปภพ คือเกิดไอ้ไอ้เกิดเนี่ย เกิดทางดินน้ำลมไฟ กามภพ นะภพมันมีอยู่สามภพ กามภพ กามภพนี่คือ ยินดีสิ่งที่เรายินดีผูกพันทั้งหลายเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นสัมผัสเกี่ยวกับสิ่งของ นะกามภพรูปภพรูปภพนี่เป็นรูปภายใน พูดไปก็ไอไปนะ รูปภพเนี่ยภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเราแต่รูปภพเป็นรูปที่พอใจ ไม่เกี่ยวกับดินน้ำลมไฟแล้ว แต่มันเกี่ยวกับ จิตใจเราไปชอบฉันชอบความสงบเนี่ย บางคนก็สร้างภพเป็นเออนั่งสงบ ยุบหนอพองหนอเข้าหนอออกหนอมันไม่ต้องวุ่นวายใครมันไม่ต้องเห็นอะไรตาหลับตาซะ สงบเออ ไม่ต้องไปรับรู้เรื่องอะไรต่ออะไรมันก็เขาก็ติดเนี่ยเขาก็สร้างภพมาติดใหม่ติดความสงบ แล้วมานั่งยี่ห้าชั่วโมงโอ้สงบไม่ต้องไปวุ่นวาย แต่กินนะ ขี้นะ ใช้เสื้อผ้านะ ใช่ไหม แต่ไม่ต้องวุ่นวายใครสงบกินแล้วขี้ก็นอน แล้วก็ใช้ชีวิต เปลืองทรัพยากรไปเปล่าไม่มีประโยชน์กับใครเลย ใช่ไหม แต่เอาเงินนะ อาหารอร่อยอร่อยแพงๆนะ เสื้อผ้าดีๆนะ แล้วก็สงบ ไม่ต้องรับรู้อะไรสบาย เดี๋ยวคนก็เอาอาหารมาให้ <laughs> แก่แล้ว มีโจมียศถาบรรดาศักดิ์ไป มีเงินเดือนด้วย <laughs> ตำแหน่งเป็นเจ้าคนต่างๆนะ มันก็สบายเลย เนี่ย แต่ใช้ทรัพยากรของโลกมันเปลือง ครูบาอาจารย์บอกว่า เกิดเป็นก้อนหินซะยังดีกว่า เพราะอะไร เพราะก้อนหินน่ะมันไม่กินอะไรมันทำถนนได้ แต่ไอ้คนที่ไม่ทำอะไรเอาแต่กิน เปลืองทรัพยากรเป็นคนเนี่ยมันก็ต้องกิน ที่ เดี๋ยวก็ เบียดเบียนคนนู้นเบียดเบียนคนนี้เอาเงินเอาทองเอาอะไรเข้าไป นะ ไม่มีประโยชน์เป็นก้อนหินดีกว่า มันอย่างน้อยก็ทำถนนได้ใช่ไหม ใจของเรายินดีแน่วแน่ในนิพพานยินดีแน่วแน่ที่จะหลุดพ้นน่ะ นะ จึงไม่สั่นสะเทือนไม่หวั่นไหว ที่ปุถุชนเสพไม่ได้ ปุถุชนชนผู้หนาไปด้วยความติดยึดผูกพัน นะ ชนผู้หนาไปด้วยติดยึดผูกพัน นะ เสพไม่ได้ไม่ใช่คติของมาร นะ มารรู้ก็ เศร้าเสียใจก็หายไปจากจิตของท่านเอง นับตัวอย่างที่แปด ข้อหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหน้าสองร้อยยี่สิบห้า ศรีสุปาจาราภิกษุณีนะ ก็ไปบิณฑบาต กลับมาฉันเสร็จแล้วก็ ก็อยู่ต้นไม้อีกต้นหนึ่ง คือไปพักผ่อนกลางวันน่ะ ฉันแล้วก็อาจจะเดิน ให้ย่อยอาหารบ้างอะไร ฉันเสร็จแล้วก็ต้องมีกิจกรรมให้ย่อยช่วยย่อยอาหารได้ก็ดีตากแดดได้ก็ดีนะ มารผู้มีบาปก็เข้าไปหา ถาม ถามภิกษุณีว่า ท่านชอบใจลัทธิไหนเหรอ ถามตัวท่านเองเอ๊ะเราชอบใจลัทธิไหน ท่านเป็นคนหัวโล้น เจาะจงใครจึงปรากฏตัวเหมือนสมณะ อ่ะ ลัทธิใครอ่ะเอาก็เราโกนผมแล้วอ่ะ นะเราก็เป็น สมณะแล้วแต่ทำไมท่านจึงไม่ชอบใจลัทธิ ท่านประพฤติเรื่องนี้เพราะความงมงายหรือเปล่าเอ๊ะเรางมงายไหมเนี่ย เรามาบวชลัทธิของพระสมณโคดมเนี่ย นะ ก็ถามใจตัวเองเธอเหมือนกันเธอปฏิบัติธรรมเนี่ยของอาจารย์แต่ละคนแต่ละคนที่เธอศรัทธา เธอที่เอาเอ๊ะเธองมงายไหมเธอต้องพิสูจน์ไง พระเจ้าไม่ให้ไม่เชื่อ หลักกาลามสูตรสิบอะกาลายมะชาวกาลายมะ ไม่เชื่อ เพราะฟังเพราะสืบต่อเพราะอะไรไปอะไรไม่ต้องอ่ะเธอต้องพิสูจน์ดูว่าเธอพ้นทุกข์ได้จริงไหม ตัดความติดยึดผูกพันได้จริงไหม แล้วจึงค่อย เชื่อว่าเธอสามารถตัดได้ นะใช้วิธีนี้ตัดได้ อาตมาก็ลองมาไงเออเขาว่าตัดได้เราก็ไปนั่งยุบหนอพองหนอ ก้าวหนอย่างหนอ สะดือ สามนิ้ว เหนือสะดือสามนิ้วมีแสงไฟมีรูปพระพุทธรูป มันไม่เกี่ยวกันเลยที่ให้เราพ้นจากความติดยึดผูกพันอันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อ่ะ มันอาตมาก็เลยไม่ได้ผลนะ ก็เลยว่าเอ๊ะท่านงมงายหรือว่าเรางมงายมาเจ้าไปที่ภายนอกศาสนานี้ย่อมจมอยู่ในทิฏฐิทั้งหลายเห็นไหมก็เลยบอกว่า ไอ้ลัทธิอื่นๆนะมันจมอยู่ในความเห็นทิฏฐิ ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่เคยไป ก็บอกว่าไอ้ทิศเนี่ยจะไปนิพพานแต่ตัวเองก็ไม่ได้ไป และพิสูจน์ไม่ได้ว่าพ้นทุกข์ได้จริงไอ้เราพิสูจน์นะอาตมาก็พิสูจน์แล้วมันไม่พ้นทุกข์ได้จริง จึงพยายามบอกเนี่ยเอายกตัวอย่างเนี่ย นี่เกือบห้าสิบข้อมั้งที่จะเรื่องสมาธิเนี่ยนะ เราไม่ชอบใจธรรมะของเขา พวกเขาเป็นคนโง่ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษเลย พระพุทธเจ้าผู้เสด็จอุบัติในสักยกูลไม่มีบุคคลอื่นเปรียบเทียบ สามารถครอบงำสิ่งทั้งปวงได้ บรรเทาเสียซึ่งมาร นะ ไม่ปลายชัยในทุกสถานไม่ปลายชัยไอ้ไอ้สิ่งที่เราไปติดยึดผูกพังทุกทุก ทุกทุกสถานทุกทุกขณะเลยนะ พ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวงไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัยนะ ไม่ประกอบด้วยตัณหาและไม่ประกอบด้วยทิฏฐิ ไม่ประกอบด้วยตัณหาคือติด แล้วก็ทิฏฐิ อันนั้นก็ สิ่งที่ไปติดก็คือตัณหา ติดก็ติดทิฏฐิ ติดยึดยึดยึดทิฏฐินี่ก็ไปผูกพันอยู่กับตัณหากับทิฏฐินี่แหละนะ มี มีพระจักษุทรงเห็นธรรมทั้งปวงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นกรรมทุกอย่าง หมดกรรมอโหสิกรรมคือไม่มีกรรมแล้วอโหสิคือ อโหสินี่ไม่ใช่ว่าเออเธอตีฉันอโหสิกรรมให้เธอนะ อโหสิกรรมคือไม่ทำกรรมแบบนั้นอีกแล้วเป็นอโหสิ เลิก อโหสิกรรม เลิกติดเหล้าเด็ดบุหรี่ก็เป็นอโหสิกรรมที่ฉันไปติดเหล้าบุหรี่ยาบ้าแล้ว หลุดพ้นเพราะธรรมเป็นที่สิ้นสุดอุปธิ ธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นที่สิ้นสุดของความติดยึดผูกพัน กิเลสทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคองค์นั้นเป็นศาสดาของเราเราชอบใจคำสอนนี้เพราะพาให้พ้นทุกข์ได้จริงพิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาล นะทำสันทิฏฐิโกผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงได้ด้วยตนเองอากาลิโกไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโกลองมาดู เปรตสัตว์โลกอสุรกายนี่มาตรงนี้พระอรหันต์เดี๋ยวนี้นิพพานเดี๋ยวนี้ถ้าเราทำได้ นะ มารก็รู้เอ้ยภิกษุณีรู้เราจากเราแล้วก็หายตัวไปไอ้ที่ติดนั่นก็หายไปก็มั่นคงต่อไป ต่อไปอย่างที่เก้า ข้อร้อยเจ็ดสิบหน้าสองร้อยยี่สิบหก เสลา เสลาสูตรว่าด้วยเสลาภิกษุณี เหมือนกันกันอีกอะเหมือนเหมือนกัน คือท่านฉันเสร็จบิณฑบาตเสร็จมาฉันเสร็จก็ พักผ่อนกลางวัน มาวิบากก็ประสงค์ให้เสลาภิกษุณีเกิดความกลัวขนพองสยองเกล้าท่านก็ทบทวนหลักธรรมอ่ะ ทบทวนหลักธรรมของท่านเองอ่ะนะว่า ว่าว่าเรามีตรงไหนที่ทำถูกไหมมีตรงไหนที่ผิดไหมเท่านั้นเอง วันนี้ก็พอสมควรก็อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ